วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าทีมอันดับ 13 ปะทะเลสเตอร์ทีมอันดับ 10 ณ สนามวิลล่าพาร์ค เวลา 23:30 น.แอสตันวิลล่าต่อ 0.25-5 แอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอร์ราร์ดเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับแมนซิตี้ไป1-2 ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไม่มีเรออนไบลี่ เบอร์ทานตราเล่ และเดวิดเทเซเก้ 3แข้งเดี้ยงที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ทั้งหมด คาดว่าเจอราร์ดเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีออลิวัตกินยืนล่าตะข่าย และเอเมเรโนบูเอนเดีย จอห์นแม็กกิน อันวาเอลกาซี่ เป็น3ประสานกลางรุกคอยสนับสนุนอยู่แนวหลังตามสูตร ส่วนเลสเตอร์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์เพิ่งจะบุกไปเจ้าเดือดเซาท์แฮมป์ตัน 2-2 ทำให้ 3 เกมท้ายสุดทุกรายการยังไม่แพ้ใคร สภาพทีมล่าสุดก่อนลงเตะไม่มีตัวเจ็บหรือตัวติดโทษแบน นอกจากเวสลีย์โฟฟาน่า ริคาโดเปเรล่าและแอรอนเบอร์ทาน 3 แข้งหน้าเดิมที่ยังไม่หายดี คาดว่าโรเจอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีเจมี่วาร์ดี้ยืนหน้าล่าเป้าสกอร์ โดยมีเจมี่วาร์ดี้ยืนเป้าล่าสกอร์ และใช้อายุเซ่เปเรส เจมส์เมดิสันกับฮาวิบานเป็น3ประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลัง แม้ว่าทีมเยือนเลสเตอร์จะมีเกมกลางสัปดาห์กับนาโปลีในยูโรปาลีกรออยู่ก็จริง แต่การเผชิญหน้ากับศิษย์เก่าสมัยคุมลิเวอร์พูลซึ่งเจ้าตัวออกมายกย่องและชื่นชมการทำงานของเฮียเจิดอย่างมาก นั่นหมายความว่าเกมนี้ยังคงต้องเน้นเพื่อเป็นการเคารพซึ่งกันและกัน ประกอบกับฟอร์มระยะหลังของเลสเตอร์ค่อนข้างโหดเอาเรื่อง โดยเฉพาะเกมรุกที่กดไปแล้ว 9 เม็ดตลอด 3 นัดท้ายสุดของทุกรายการ โดยชนะ 2 เสมอ 1 เชื่อว่าหากสามารถแก้ไขแนวรับพลาดง่ายลงไปได้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับแคสเปอร์ชไมเคิล และลดอัตราการเสียประตูได้มากขึ้นกว่าเดิม ขณะเดียวกันทางแอสตันวิลล่าในแมตช์ที่ต้องเจอกับของจริงอย่างแมนซิตี้พวกเขาก็ทำได้ไม่เลวในช่วงครึ่งหลัง แต่ครึ่งแรกที่โดนบทจนเสีย 2 เม็ดรวดก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมของทั้งสองฝ่าย น่าจะอยู่รอง 2 มุมคุ้มกว่ายิ่งกับคุ้มฟันธงเชียร์เลสเตอร์ติดเทอร์โบลุย เลสเตอร์เสมอ 1-1 หรือชนะ 2-1 เปิดสถิติสุดยอดของโมเมดซาลาห์หลังกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงในทุกรายการได้มากที่สุดในการลงเล่นให้กับทีม 5 ซีซั่นแรก รวมถึงมีลุ้นทำลายสถิติของเจมี่วาร์ดี้หัวหอกเลสเตอร์ด้วย โมเมดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลขยับเข้าใกล้ที่จะทำลายสถิติของเจมี่วาร์ดี้ดาวยิงของเลสเตอร์ในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการทำประตูในศึกพรีเมียร์ลีกติดต่อกันยาวนานที่สุด ซาลาห์วัย 29 ทำ 2 ประตูในเกมที่หงแดงบุกไปถล่มเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมือง 4-1 เมื่อวันพุธที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ยิงได้หรือแอสซิสต์มาแล้วในลีก 12 เกมติดต่อกัน หากดาวเตะอียิปต์มีส่วนร่วมในการทำประตูได้อีกในเกมไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ในคืนวันเสาร์ที่ 4 ธันวานี้ก็จะทำได้ 13 นัดติดต่อกัน ส่งผลให้เข้าใกล้กับสถิติของวาร์ดี้เหลือแค่ 2 นัดเท่านั้น วาร์ดี้ทำสถิติมีส่วนร่วมกับประตูไว้สูงสุดในพรีเมียร์ลีก 15 เกมติดต่อกันระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคมปี 2015 นอกจากนั้นซาร่ายังทำสถิติเป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ยิงได้ทุกรายการได้มากที่สุดในการลงเล่นให้กับทีม 5 ฤดูกาลแรกอีกด้วย เบนแพตตี้อดีตเฮดโค้ชเลสเตอร์ซิตี้ชุด U23 กระตุ้นลูกทีมให้กลับมาคว้าชัยชนะให้ได้หลังพ่ายมาแล้ว 2 นัดติดต่อกัน โดยทีมจิ้งจอกชุดเล็กมีโปรแกรมออกไปเยือนลีดยูไนเต็ดณสนามยอร์กคอมมูนิตี้สเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ดิวิชั่น 1 คืนวันที่ 5 ธันวาคมเวลา 2 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย โดยก่อนลงสนามในเกมนี้ลูกทีมของเบนเพตตี้รั้งอันดับที่ 11 ของตารางการแข่งขัน มีคะแนนมากกว่าลีดยูไนเต็ดในฐานะทีมอันดับที่ 12 อยู่ 1 คะแนน และก็ลงแข่งน้อยกว่า 1 นัด สำหรับผลงานในลีกนัดล่าสุด เลสเตอร์ซิตี้ชุดเล็กเพิ่งจะออกไปพ่ายกับหงแดงลิเวอร์พูลมา 0-3 สำหรับผลงานในลีกนัดล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ชุดเล็กเพิ่งออกไปพ่ายลิเวอร์พูลมา 0-3 ส่วนลีดยูไนเต็ดก็ออกไปพ่ายกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา 2-3 เราแพ้มาแล้ว 2 เกมในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะต้องหยุดสถานการณ์นี้ เพราะการชนะสลับกับแพ้จนกลายเป็นสิ่งเคยชิน มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ ดังนั้นเราจะต้องมีสมาธิให้มากขึ้น